อย่างพฤติกรรมของกลุ่มกลุ่มพวกนี้นะครับก็คือ พวก Romance Scam เนี่ยก็พฤติกรรมก็ ก็ลักษณะเดียวกันนะครับก็คือบางทีก็เอาโปรไฟล์เป็นรูปผู้ชายนะครับเพื่อหลอกผู้หญิงนะครับในอย่างในเคสนี้ก็จะเอารูปผู้หญิงนะครับมาหลอกผู้ชายแต่หลักการคล้ายๆกันก็คือจะหลอกลักษณะว่า จะมาใช้ชีวิตอยู่ด้วยบั้นปลายชีวิตในเมืองไทยนะครับจะมีเงินหรือทรัพย์สินมีค่าจำนวนมากๆนะครับมามาให้ทางผู้เสียหายนะครับแต่ผู้เสียหายต้องเสียค่าดำเนินการค่าโน่นค่านี่ต่างหากแล้วก็ทำให้ผู้เสียหายได้หลงเชื่อนะครับ ในจุดนี้รูปแบบของอาชญากรรมออนไลน์เนี่ยในรูปแบบของ Romance Scam ก็ดี call center ก็ดีนะครับผมอยาก ถือโอกาสนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องประชาชนทราบว่าทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติและตำรวจสอบสวนกลางเราเนี่ยก็ให้ความสำคัญกับเรื่องเหล่านี้นะครับโดยทางเรากรณีจะมีการแจ้งความออนไลน์นะครับก็สามารถแจ้งได้ที่ ดับเบิลยู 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 นะครับ ไทยโพลิสออนไลน์ ดอท คอม นะครับซึ่งขึ้นในภาพแล้วก็จะมีอยู่ในในมุมด้านล่างนะครับ นอกจากนี้นะครับ ก็จะมีการทำแบบทดสอบนะครับเรียกว่าวัคซีนไซเบอร์ นะครับข้อสอบตอนนี้เหลือสี่สิบข้อนะครับทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ได้ออกข้อสอบตรงนี้ก็จะเป็นรูปแบบของการที่จะให้เราได้ทดสอบว่ารูปแบบของอาชญากรรมประเภทอย่างนี้มีอะไรบ้างนะครับประชาชนจะได้รู้นะครับเราตัวเองเราลองไปทำข้อสอบหรือได้รู้ว่าเรามีความรู้ที่จะป้องกันตัวเองหรือไม่นะครับเราจะสังเกตเห็นว่า รูปแบบก็คล้ายๆเดิมนะครับก็อาศัยความกลัว และความโลภนะครับความหลงความสงสารเหล่านี้นะครับก็พฤติกรรมก็จะวนเวียนในลักษณะอย่างนี้ นะครับก็อยากฝากเตือนพี่น้องประชาชนว่า สามารถเข้าไปดูแบบทดสอบ วัคซีนไซเบอร์นะครับนะครับได้ที่ เตือนภัยออนไลน์ ดอท คอม นะครับท่านท่านพิมพ์เข้าไปเตือนภัยก็จะขึ้นแบบทดสอบขึ้นมานะครับหรือเข้าไปในเพจ ตำรวจสอบสวนกลางก็ได้นะครับก็จะมีการประชาสัมพันธ์ในรูปแบบเดียวกัน นะครับก็ขออนุญาตถือโอกาสนี้ฝากประชาสัมพันธ์แล้วก็แจ้งเตือนประชาชนพี่น้องทั่วประเทศด้วยครับ สำหรับใครที่ เดี๋ยวนี้สังคมออนไลน์เราใช้สื่อออนไลน์ ค่อนข้างจำนวนมากนะครับก็อยากฝากเตือนอีกส่วนหนึ่งว่ากรณีการสนทนาก็ดีนะครับกับบุคคลแปลกหน้าหรือบางทีก็อาจจะเป็นเราคิดว่าเป็นบุคคลที่เรารู้จักนะครับโดยเพราะเขาอาจจะเอาโปรไฟล์ของของเพื่อนเราคนที่เรารู้จักมาหลอกลวงมาขอยืมเงิน มาทำอะไรต่างๆนาเกี่ยวกับทำให้เราต้องสูญเสียเงินก็ขอให้มีการตรวจสอบให้ดีนะครับจะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อของกลุ่มอาชญากรครับขอบคุณครับ
ท่านคะชาวไนจีเรียที่เราจับได้อะค่ะ มีประวัติเคยถูกจับมาแล้วหลายครั้งแล้วเขาไม่โดนแบล็คลิสต์หรือว่าโดนผลักดันออกนอกประเทศเราเหรอคะ
ในเบื้องต้นเนี่ยนะครับ ทราบว่าคดีเขายังอยู่ระหว่างดำเนินคดีนะครับเขาเขาอาจจะได้รับการปล่อยชั่วคราวก็เดี๋ยวจะมีการตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งนะครับในส่วนนี้ผมก็ได้กำชับพนักงานสอบสวนไปแล้วว่าให้ดำเนินการในเรื่องของการคัดค้านการปล่อยชั่วคราวนะครับเนื่องจากพฤติกรรมเขาเขาก็ทำผิดซ้ำนะครับ แล้วก็เกรงว่าจะหลบหนีนะครับก็ได้ได้มีการสั่งการพนักงานสอบสวนไปแล้วครับ
เราต้องคัดค้านการประกัน
เบื้องต้นเขารับสารภาพไหมคะ
ยังปฏิเสธอยู่ครับ แต่แต่ก็มีคนรับก็คือใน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 กลุ่มที่เราจับมาทั้งหมดเนี่ยครับก็มีมีบางส่วนรับสารภาพ ในในหน้าที่ที่เขาทำ
บอกว่าใครเป็นหัวหน้าในการสั่งการใช่ไหมคะ
ครับยังครับอยู่ระหว่างการสอบสวนอยู่ครับ
อันนี้ผู้เสียหายที่มีที่บอกว่ามีทั้งพระแพทย์วิศวะนี่คือยังไงบ้างนะคะ
ผู้เสียหายในในคดีของเรามีสามมีสามท่านนะครับก็มี ก็ มีเป็นเป็นแพทย์เป็นวิศวกรแล้วก็มีมีที่เป็นพระอยู่ครับ
ซึ่งก็คือโดนในพฤติการเดียวกันหมดเลย
ครับผมพฤติการเดียวกันว่าจะมาใช้ชีวิตในเมืองไทย บางส่วนก็คือหลอกหลอกให้ว่าเชื่อว่าจะมาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน ส่วนของพระก็ ก็จะอ้างในรูปแบบที่ว่า ความโหดร้ายของสงครามที่ตัวเองไม่อยากอยู่ในในสภาพแบบนั้นแล้วแบบนี้ครับ ก็มีทั้งความรักและความเมตตา
ค่ะ
ครับพี่สื่อมวลชนมีคำถามเพิ่มเติมไหมครับ ถ้าไม่มีขอขอบคุณทางผู้บังคับบัญชาแล้วก็พี่สื่อมวลชนที่ให้ความสนใจในการแถลงข่าวครั้งนี้ครับขออนุญาตจบการแถลงข่าวครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ